สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่า Repeater หรือ Duplex นะครับของโบ Baofeng Pro Max นะครับ uv ยี่สิบห้า ตัวนี้เป็น ตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้นะครับ Baofeng Pro Max นะครับเป็นรุ่นใหม่เป็นล็อตใหม่นะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับ มันจะมาพร้อมกับสามเสาอากาศนะครับตัวนี้มีสั้นมียาวสองต้นนะครับ อ่ะเรามาเข้าเรื่องอวิธีตั้งค่า Repeater พร้อมกันนะครับ ตั้งค่า Repeater นะครับอันนี้จะเป็นค่าสมมุตินะครับ รับ หนึ่งหกแปด เจ็ดร้อยนะครับส่งหนึ่งหกแปด หนึ่งร้อยนะครับเอาสองตัวนี้รับกับส่งมาลบกันส่วนต่างก็จะเป็นหกร้อยนะครับอ่ะเรามาเริ่ม ตั้งค่า Repeater พร้อมกันนะครับ ตั้งค่า Repeater ทุกครั้งนะครับต้องตั้งภาครับก่อนเสมอนะครับก็คือหนึ่งหกแปด เจ็ดร้อยนะครับอ่ะทำพร้อมกันนะครับ กดเลยนะครับหนึ่งหกแปดอ่าหนึ่งหกแปด
Six,
เจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อย
zero,
อ่านี่ครับก็คืออ่าภาครับนะครับทุกครั้งนะครับต้องตั้งภาครับก่อนเสมอนะครับตั้งค่า Repeater นะครับเสร็จแล้วให้กดเมนูรูปบ้านนี่ครับกดรูปบ้านเพื่อจะเข้าเมนูนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยไปเมนูยี่สิบเก้านะครับไปเมนูยี่สิบเก้าหรือกดสองเก้าเลยครับสองเก้า อ่า สองเก้านี่ครับมันมาเมนู offset ครับ อ่าไม่ทันนะครับเอาใหม่ครับปึ๊บ
Menu.
เมนูนี้นะครับมามาเมนู offset นะครับแล้วก็กดรูปบ้านครับปึ๊บ
Offset frequency.
เพื่อจะใส่ค่าส่วนต่างที่เราลบออกมาเมื่อกี้เนี่ยครับเห็นไหมครับเป็นหกร้อย เอาหกร้อยมาใส่นะครับอ่ะ ไม่ทันนะครับเอาใหม่นะครับอ่ะ กดรูปบ้านนะครับเพื่อจะเข้ามาเมนูยี่สิบเก้าเมนู offset นะครับเสร็จแล้วกดเมนูครับปุ๊บเพื่อจะใส่ค่านะครับ ใส่ศูนย์ไว้ก่อนนะครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เมื่อกี้ส่วนต่างหกร้อยก็กดเลขหกเลยครับหก ศูนย์ ศูนย์
Zero.
ได้ค่าแล้วให้กดรูปบ้านครับปุ๊บอ่าทีนี้ยังไม่เสร็จนะครับให้ถอยหลังลงมาเมนูยี่สิบแปดนะครับเมนูนี้นะครับ เมนูยี่สิบแปดนะครับเมนูบวกลบนะครับมันจะมีสามค่านะครับอ่ะมันจะมีสามค่ามี off
Frequency direction.
มี อ่า มีบวกมีลบนี่ครับมีสามค่านะครับมี off อ่ามีบวกมีลบนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ค่าลบไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทีว่าอ่าทำไมถึงใส่ค่าลบนะครับอ่ะเสร็จแล้วก็กด ออกมานะครับสังเกตนะครับตัว อ่าเครื่องหมายลบนะครับมันจะอยู่ข้างบนหกแปดเห็นไหมครับอ่าอยู่ทีนี้ ถ้าเราทำถูกนะครับเรากดส่ง มันก็จะเป็นหนึ่งหกแปด หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับอ่ะเรามาลองกดส่งพร้อมกันนะครับ กดปึ๊บอ่าเห็นไหมได้เลยเนี่ยเห็นไหมครับหนึ่งหก แปด อ่าหนึ่งศูนย์ศูนย์เห็นไหมครับอ่าเนี่ยฮะอ่าอันนี้รับหนึ่งหกแปด เจ็ดร้อยส่งหนึ่งหกแปด หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับอ่ะนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าทำไมถึงใส่ลบนะครับอ่าวิธีสังเกตง่ายๆครับไม่ยากครับอ่ะให้ท่านสังเกต อ่าความถี่รับกับความถี่ส่งนะครับรับมากกว่าส่งเป็นบวกกลับกันนะครับส่งมากกว่าก็จะเป็นลบแค่นั้นเองนะครับทีนี้ อ่าถ้าท่าน ทำแล้วนะครับอ่ามันยังไม่ลงตัวนะครับให้ท่านมาตรวจเช็คความถี่รับกับความถี่ส่งนะครับอ่าว่ามันตรงไหมอ่าเราบวกลบตรงไหมนะครับเสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบถูกไหมนะครับอ่ะทีนี้ มาปิด repeater นะครับปิด repeater ก็ทำเหมือนเดิมครับกดเมนูนี่ครับเมนู
Menu.
ปิด repeater ให้มาปิดตรงนี้ก็พอนี่ครับกดเมนูนี่ครับปุ๊บ
Frequency direction.
อ่าให้เป็น off นะครับให้เป็น off อ่าให้เป็น off แบบนี้นะครับเสร็จแล้วให้กดรูปบ้านยืนยันครับปุ๊บ
Confirm.
อ่าเสร็จแล้วก็กดออกมาปุ๊บเห็นไหมครับเครื่องหมายมันจะ อ่า หายนะครับทีนี้กดส่งก็ปกติครับเป็นช่องปกติเห็นไหมครับ เป็นช่องปกติอ่าได้เลยเห็นไหมครับได้เลย นะครับอ่านะครับ ถ้าท่านถ้าถ้าท่านนะครับทำไม่ถูกนะครับอ่าความถี่ไม่ลงตัวก็ไปตรวจเช็ค อ่าตามที่ผมอ่ารีวิวให้ชมนะครับอ่าส่วนความถี่ท่านก็ไปเปรียบเทียบเอานะครับอันนี้ผมก็เปรียบเทียบตามอย่างนี้นะครับแต่ท่านเป็นความถี่จริงท่านก็ไปเปรียบเทียบเอานะครับแล้วก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ